วาเสฏฐสูตร อรรถกถาแห่งวาเสฏฐสูตรนี้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพราหมณ์ใหญ่5ท่าน และหมู่บ้านอิจฉานังคละ พราหมณ์ใหญ่หรือพราหมณ์มหาศาลที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือไปทั่วแคว้นโกศล โดดเด่นที่สุดในสมัยพุทธกาลมี5ท่านคือ 1. จังกีพราหมณ์ 2. ตารุกขพราหมณ์ 3. โปครสาติพราหมณ์ 4. ชานุโสนิพราหมณ์ 5. โตเทยพราหมณ์ ความจริงยังมีพราหมณ์ใหญ่อีกมากในแคว้นโกศล พราหมณ์ทั้ง5ท่านนี้ล้วนแต่เป็นพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ทุก6เดือนจะมีการประชุมใหญ่ของพวกพราหมณ์ คือในรอบ6เดือนหนึ่งประชุมสำรวจความบริสุทธิ์ของตระกูลพราหมณ์ต่างๆ การประชุมนี้จัดขึ้นเป็นประจำที่หมู่บ้านอุกกัฏฐา และในอีกรอบ6เดือนหนึ่ง ประชุมตรวจทานความถูกต้องของมนต์คล้ายกับประชุมสังคายนา โดยจัดประจำที่หมู่บ้านอิจฉานังคละ กล่าวว่าอิจฉานังคละเป็นหมู่บ้านในเมืองอุกกัฏฐาแคว้นโกศล มานพทั้งสองคนในพระสูตรนี้คือ วาเสฏฐะและภารทวาชะ มีกล่าวถึงในคาถาว่า วาเสฏฐะเป็นศิษย์ท่านโปครสาติพราหมณ์ ส่วนภารทวาชะเป็นศิษย์ท่านตารุกขพราหมณ์ เรื่องมองต่างมุม เรื่องความบริสุทธิ์ของพราหมณ์ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ราวป่าอิจฉานังคละ ใกล้อิจฉานังคละคาม พวกพราหมณ์มหาศาลชื่อดัง มีจังกีพราหมณ์ ตารุกขพราหมณ์ โปครสาติพราหมณ์ ชานุโสนิพราหมณ์ โตเทยพราหมณ์เป็นต้น ไปพักอยู่ที่อิจฉานังคละคาม วันหนึ่ง มานพสองคนคือ วาเสฏฐะ และภารทวาชะ เดินพักผ่อนพลางคุยกันเรื่องความเป็นพราหมณ์ด้วยความเห็นที่แตกต่างกัน ภารทวาชะมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์ของพราหมณ์คือเป็นพราหมณ์อย่างแท้จริง วัดที่ชาติกำเนิด คือทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดาจะต้องเป็นพราหมณ์มาตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีวรรณะอื่นเจือปนเลยใน7ชั่วอายุคน ส่วนวาเสฏฐะมีความเห็นว่า ความมีศีลมีวัตรที่ดีต่างหากทำให้บุคคลได้ชื่อว่าพราหมณ์อย่างแท้จริง ทั้งสองหาข้อยุติในเรื่องนี้ไม่ได้ วาเสฏฐะจึงชวนภารทวาชะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่ราวป่าอิจฉานังคละด้วยกัน เพื่อขอให้ทรงตอบปัญหาเรื่องนี้ คำถามคำตอบระหว่างวาเสฏฐะกับพระพุทธองค์อยู่ในรูปคาถาประพันธ์ถอดความได้ดังนี้ วาเสฏฐะกราบทูลว่า เขาทั้งสองเรียนจบไตรเพทจากอาจารย์ตนเอง เป็นศิษย์ของท่านโปครสาติพราหมณ์ ส่วนภารทวาชะเป็นศิษย์ของท่านตารุกพราหมณ์ มีความแม่นยำในบทสวดเช่นเดียวกับอาจารย์ผู้สอน แต่กำลังมีความเห็นไปคนละทางในเรื่องความบริสุทธิ์ของพราหมณ์ ว่าเกิดจากชาติกำเนิดหรือเกิดจากกรรมจึงได้มาขอให้ทรงวินิจฉัย เรื่องความแตกต่างระหว่างชาติกำเนิดของมนุษย์กับสัตว์ พระพุทธองค์ตรัสด้วยพระคาถามีใจความดังต่อไปนี้ หญ้า ต้นไม้ มีชาติพันธุ์คนละอย่าง รู้กันได้ด้วยชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน ตั๊กแตน ผีเสื้อ มดดำ มดแดง รูปร่างหน้าตาแตกต่างกันโดยชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน สัตว์สี่เท้า สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์น้ำ สัตว์ปีก ล้วนแตกต่างกันไปตามชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน แต่มนุษย์ไม่ได้เหมือนพืชพันธุ์และสัตว์เหล่านั้น ความแตกต่างกันของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่เส้นผม ศีรษะ หู ดวงตา หน้า จมูก ริมฝีปาก คิ้ว คอ บ่า ท้อง หลัง ตะโพก สีผิว เสียง มนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกัน ความแตกต่างระหว่างมนุษย์ด้วยกัน หมายรู้กันด้วยชื่อที่ตั้งกันขึ้นมา คนมีอาชีพเลี้ยงโค เรียกว่าชาวนา คนเลี้ยงชีพด้วยศิลปะ เรียกว่าศิลปิน คนค้าขายเป็นอาชีพเรียกว่าพ่อค้า คนทำงานรับใช้ เรียกว่าคนใช้ คนลักปล้นเขากิน เรียกว่าโจร คนดำรงชีพด้วยสัตราวุธ เรียกว่าทหาร คนทำงานตำแหน่งปุโรหิต เรียกว่าเจ้าพิธี คนปกครองบ้านเมือง เรียกว่าพระราชา ทั้งหมดนั้นไม่เรียกว่าพราหมณ์ และเราก็ไม่เรียกคนในชาติกำเนิดไหนๆ หรือเกิดจากมารดาประเภทใดว่าเป็นพราหมณ์ ไม่ยอมรับความเป็นพราหมณ์โดยกำเนิด บุคคลผู้ซึ่งแม้เขาจะเรียกว่าท่านผู้เจริญ แต่ก็ยังมีกิเลสวุ่นอยู่ในใจ ต่อจากนี้ ทรงแจกแจงประเภทของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นพราหมณ์อย่างแท้จริง โดยชี้ไปที่คนละบาปละกิเลสต่างๆตั้งแต่ขั้นต่ำไปจนถึงขั้นสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์แล้วตรัสว่า อันชื่อแห่งนามและโคตรที่กำหนดขึ้นนั้น เป็นสักแต่ภาษาพูดในโลก เป็นไปตามยุคสมัยหนึ่งหนึ่ง สะสมไว้เป็นทิฏฐิแฝงอยู่ในจิตมายาวนาน คนที่ไม่รู้ความจริง ก็หลงพร่ำเพ้อว่า คนเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด บุคคลจะได้ชื่อว่าเป็นคนชั่วเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ จะได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้ประเสริฐเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ หากแต่เป็นคนชั่วก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นชาวนาเป็นศิลปิน เป็นทหารเป็นปุโรหิตและแม้แต่เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลายเข้าใจในปฏิจจสมุปบาท รู้ทั้งกรรมและวิบากของกรรม ย่อมเห็นกรรมแจ้งชัดตามความเป็นจริงว่า โลกย่อมเป็นไปเพราะกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปเพราะกรรม สัตว์ทั้งหลายถูกผูกมัดไว้ด้วยกรรม เหมือนลิ่มสลักรถที่กำลังวิ่ง กรรมสูงสุดของพรหมมีสี่อย่างคือ 1. ตบะ คือความเพียรอย่างจริงจัง 2. พรหมจรรย์ คืองดเว้นจากเมถุนธรรมไม่เสพกาม 3. สัญญมะ คือมีศีล 4. ทมะ คือฝึกอินทรีย์ทั้งหก กรรมสี่อย่างนี้ทำให้ผู้ประพฤติบรรลุวิชาสามดับกิเลสสิ้นสุดการเกิดอีกได้ วาเสฏฐะ เธอจงรู้ว่า ผู้นั้นได้ชื่อว่าพรหม ได้ชื่อว่าท้าวสักกะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งทั้งหลาย ไม่ใช่แค่พราหมณ์ที่มนุษย์แต่งตั้งกันขึ้น การได้ฟังพระธรรมเทศนาครั้งนี้ ทำให้มานพทั้งสอง ได้ขอถวายชีวิตเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบวาเสฏฐสูตร วาเสฏฐสูตร อรรถกถาแห่งวาเสฏฐสูตรนี้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพราหมณ์ใหญ่5ท่าน และหมู่บ้านอิจฉานังคละ พราหมณ์ใหญ่หรือพราหมณ์มหาศาลที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือไปทั่วแคว้นโกศล โดดเด่นที่สุดในสมัยพุทธกาลมี5ท่านคือ 1. จังกีพราหมณ์ 2. ตารุขพราหมณ์ 3. โปครสาติพราหมณ์ 4. ชานุโสนิพราหมณ์ 5. โตเทยพราหมณ์ ความจริงยังมีพราหมณ์ใหญ่อีกมากในแคว้นโกศล พราหมณ์ทั้ง5ท่านนี้ล้วนแต่เป็นพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ทุก6 เดือนจะมีการประชุมใหญ่ของพวกพราหมณ์ คือในรอบ6 เดือนหนึ่งประชุมสำรวจความบริสุทธิ์ของตระกูลพราหมณ์ต่างๆ การประชุมนี้จัดขึ้นเป็นประจำที่หมู่บ้านอุกกัฏฐา และในอีกรอบ6 เดือนหนึ่ง ประชุมตรวจทานความถูกต้องของมนต์คล้ายกับประชุมสังคายนา โดยจัดประจำที่หมู่บ้านอิจฉานังคละ กล่าวว่าอิจฉานังคละเป็นหมู่บ้านในเมืองอุกกัฏฐาแคว้นโกศล มานพทั้งสองคนในพระสูตรนี้คือ วาเสฏฐะและภารทวาชะ มีกล่าวถึงในคาถาว่า วาเสฏฐะเป็นศิษย์ท่านโปครสาติพราหมณ์ ส่วนภารทวาชะเป็นศิษย์ท่านตารุขพราหมณ์ เรื่องมองต่างมุม เรื่องความบริสุทธิ์ของพราหมณ์ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ราวป่าอิจฉานังคละ ใกล้อิจฉานังคละคาม พวกพราหมณ์มหาศาลชื่อดัง มีจังกีพราหมณ์ ตารุขพราหมณ์ โปครสาติพราหมณ์ ชานุโสนิพราหมณ์ โตเทยพราหมณ์เป็นต้น ไปพักอยู่ที่อิจฉานังคละคาม วันหนึ่ง มานพสองคนคือ วาเสฏฐะ และภารทวาชะ เดินพักผ่อนพลางคุยกันเรื่องความเป็นพราหมณ์ด้วยความเห็นที่แตกต่างกัน ภารทวาชะมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์ของพราหมณ์คือเป็นพราหมณ์อย่างแท้จริง วัดที่ชาติกำเนิด คือทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดาจะต้องเป็นพราหมณ์มาตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีวรรณะอื่นเจือปนเลยใน7ชั่วอายุคน ส่วนวาเสฏฐะมีความเห็นว่า ความมีศีลมีวัดที่ดีต่างหากทำให้บุคคลได้ชื่อว่าพราหมณ์อย่างแท้จริง ทั้งสองหาข้อยุติในเรื่องนี้ไม่ได้ วาเสฏฐะจึงชวนภารทวาชะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่ราวป่าอิจฉานังคละด้วยกัน เพื่อขอให้ทรงตอบปัญหาเรื่องนี้ คำถามคำตอบระหว่างวาเสฏฐะกับพระพุทธองค์อยู่ในรูปคาถาประพันธ์ถอดความได้ดังนี้ วาเสฏฐะกราบทูลว่า เขาทั้งสองเรียนจบไตรเพทจากอาจารย์ตนเอง เป็นศิษย์ของท่านโปครสาติพราหมณ์ ส่วนภารทวาชะเป็นศิษย์ของท่านตารุกพราหมณ์ มีความแม่นยำในบทสวดเช่นเดียวกับอาจารย์ผู้สอน แต่กำลังมีความเห็นไปคนละทางในเรื่องความบริสุทธิ์ของพราหมณ์ ว่าเกิดจากชาติกำเนิดหรือเกิดจากกรรมจึงได้มาขอให้ทรงวินิจฉัย เรื่องความแตกต่างระหว่างชาติกำเนิดของมนุษย์กับสัตว์ พระพุทธองค์ตรัสด้วยพระคาถามีใจความดังต่อไปนี้ หญ้าต้นไม้ มีชาติพันธุ์คนละอย่าง รู้กันได้ด้วยชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน ตั๊กแตนผีเสื้อมดดำมดแดง รูปร่างหน้าตาแตกต่างกันโดยชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน สัตว์สี่เท้าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์น้ำสัตว์ปีกล้วนแตกต่างกันไปตามชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน แต่มนุษย์ ไม่ได้เหมือนพืชพันธุ์และสัตว์เหล่านั้น ความแตกต่างกันของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่เส้นผมศีรษะ หูดวงตาหน้าจมูกริมฝีปากคิ้วคอบ่าท้องหลังตะโพกสีผิวเสียง มนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกัน ความแตกต่างระหว่างมนุษย์ด้วยกัน หมายรู้กันด้วยชื่อที่ตั้งกันขึ้นมา คนมีอาชีพเลี้ยงโคเรียกว่าชาวนา คนเลี้ยงชีพด้วยศิลปะเรียกว่าศิลปิน คนค้าขายเป็นอาชีพเรียกว่าพ่อค้า คนทำงานรับใช้เรียกว่าคนใช้ คนลักปล้นเขากินเรียกว่าโจร คนดำรงชีพด้วยสัตราวุธเรียกว่าทหาร คนทำงานตำแหน่งปุโรหิตเรียกว่าเจ้าพิธี คนปกครองบ้านเมืองเรียกว่าพระราชา ทั้งหมดนั้นไม่เรียกว่าพราหมณ์ และเราก็ไม่เรียกคนในชาติกำเนิดไหนๆหรือเกิดจากมารดาประเภทใดว่าเป็นพราหมณ์ ไม่ยอมรับความเป็นพราหมณ์โดยกำเนิด บุคคลผู้ซึ่ง แม้เขาจะเรียกว่าท่านผู้เจริญ แต่ก็ยังมีกิเลสวุ่นอยู่ในใจ ต่อจากนี้ ทรงแจกแจงประเภทของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นพราหมณ์อย่างแท้จริง โดยชี้ไปที่คนละบาปละกิเลสต่างๆตั้งแต่ขั้นต่ำไปจนถึงขั้นสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์แล้วตรัสว่า อันชื่อแห่งนามและโคตรที่กำหนดขึ้นนั้น เป็นสักแต่ภาษาพูดในโลก เป็นไปตามยุคสมัยหนึ่งหนึ่ง สะสมไว้เป็นทิฏฐิแฝงอยู่ในจิตมายาวนาน คนที่ไม่รู้ความจริง ก็หลงพร่ำเพ้อว่า คนเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด บุคคลจะได้ชื่อว่าเป็นคนชั่วเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ จะได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้ประเสริฐเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ หากแต่เป็นคนชั่วก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นชาวนา เป็นศิลปิน เป็นทหาร เป็นปุโรหิต และแม้แต่เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลายเข้าใจในปฏิจจสมุปบาท รู้ทั้งกรรมและวิบากของกรรม ย่อมเห็นกรรมแจ้งชัดตามความเป็นจริงว่า โลกย่อมเป็นไปเพราะกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปเพราะกรรม สัตว์ทั้งหลายถูกผูกมัดไว้ด้วยกรรม เหมือนลิ่มสลักรถที่กำลังวิ่ง กรรมสูงสุดของพรหมมีสี่อย่างคือ 1. ตบะ คือความเพียรอย่างจริงจัง 2. พรหมจรรย์ คืองดเว้นจากเมถุนธรรมไม่เสพกาม 3. สัญญมะ คือมีศีล 4. ธมะ คือฝึกอินทรีย์ทั้งหก กรรมสี่อย่างนี้ทำให้ผู้ประพฤติบรรลุวิชาสามดับกิเลส สิ้นสุดการเกิดอีกได้ วาเสฏฐะ เธอจงรู้ว่า ผู้นั้นได้ชื่อว่าพรหม ได้ชื่อว่าท้าวสักกะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งทั้งหลาย ไม่ใช่แค่พราหมณ์ที่มนุษย์แต่งตั้งกันขึ้น การได้ฟังพระธรรมเทศนาครั้งนี้ ทำให้มานพทั้งสอง ได้ขอถวายชีวิตเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบวาเสฏฐสูตร